FarmerSpace Podcast เพราะเกษตรกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพันนา รายการที่จะทำให้คุณผู้ฟังได้สำรวจและทำความรู้จักผลผลิตทางการเกษตรชนิดต่างๆ จากการสัมภาษณ์ผู้ผลิตไทยโดยตรง วันนี้อยู่กับผมณัฐพงศ์ คุณผู้ฟังครับ หากพูดถึงขิงแดง ขิงแดงนั้นนะครับ เป็นพืชตระกูลเดียวกับขิงข่า แต่ขิงแดงนั้นนะครับ เป็นไม้ดอกไม้ประดับไม่สามารถรับประทานได้ ขิงแดงเป็นพืชที่มีราคาที่ดีพอสมควร เรามักจะเห็นตามตลาดต้นไม้ เป็นที่ต้องการของตลาดอยู่ พอปลูกได้ง่าย สามารถขายได้ทั้งดอกและต้น แต่กว่าจะได้ขิงแดงที่สมบูรณ์ทั้งดอกและต้นนั้น เกษตรกรเขามีเทคนิคการดูแลพิเศษอย่างไรกันบ้างสำหรับวันนี้ครับ เราได้รับเกียรติจากเจ้าของสวนพรเทพพันไม้ จังหวัดปราจีนบุรี ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ลีด้วยนะครับ ครับ ก่อนอื่นให้พี่ลีช่วยแนะนำตัวให้กับคุณผู้ฟังรู้จักเพิ่มเติมหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพัชรีสิริชนะนะคะอยู่ปราจีนบุรีค่ะ ปัจจุบันทำอาชีพเกษตรกรค่ะ
ครับผม ทำไม พี่ลีครับถึงมาสนใจในการปลูกขิงแดงได้ครับ
ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าเห็นคุณลุงทำไว้ คือลุงทำไว้เยอะมากแล้วคือมีการเพาะขยายพันธุ์มันขยายพันธุ์ง่าย ก็ยังไม่ได้สนใจ แต่ว่าพอไปเห็นตอนที่มันออกดอก คือชอบตอนที่มันออกดอกดอกมันสวยดีแล้วดอกมันก็อยู่ได้นาน แล้วก็เลยลองมาทำเองดูในแปลงที่มันไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้แบบว่ากะว่าจะทำใหญ่กะว่าจะทำไว้ดูเล่นๆเฉยๆ
ครับ
ค่ะกะว่าจะทำไว้ดูเล่นๆแบบไว้ดูที่สวนเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยพอทำไปแล้วมันมีการขยายพันธุ์ง่ายดูแลก็ไม่ได้ยากเพราะว่าเราอยู่กับสวนอยู่แล้วเราดูแลง่าย ก็เลยลองทำดูเยอะๆแล้วทีเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นที่ต้องการของตลาดนะคะก็เลยได้ลงมือทำอย่างจริงจังค่ะ
อืม เจ้าขิงแดงเนี่ยครับพี่ลีเขามีกี่สายพันธุ์เหรอครับ
ที่ สายพันธุ์น่ะไม่แน่ใจนะคะแต่ว่ากี่สีอย่างเงี้ยมันจะดูเป็นสีมากกว่า
อ๋อเขาแบ่งเป็นสีอะพี่
จะมีสีแดง ใช่จะมีสีแดงแล้วก็มีสีชมพู มีสองสีมันจะสวยสีแดงก็จะแดงสดเลยชมพูก็ออกชมพูหวานๆค่ะ
อื ม ครับ ในตอนเริ่มแรกครับที่พี่ลี เลี้ยงขิงแดงนะครับพี่ลีไปหาสายพันธุ์นะครับมาจากที่ไหนครับ
มาจากคุณลุงคุณลุงก็ไปหามาจาก หมู่บ้านข้างเคียงเหมือนกันพอดีเขาปลูกไว้เขาปลูกมันขึ้นเองมันน่าจะขึ้นเองตามธรรมชาติแหละ ทีเนี้ยเราอะไปดึงหน่อมันมาเหมือนพวกข่าตะไคร้อย่างเงี้ยไปดึงหน่อมันมาเพื่อขยายพันธุ์ลุงก็ลองมาทำดู ก็เออมันก็ขยายพันธุ์ง่ายนะก็เลยลองเอามาทำเป็นอาชีพดูลองปลูกแบบปลูกเป็นช่วงๆเว้นช่วงกันไว้อย่างเงี้ย ระยะห่างอะ
อืม
ระยะห่างก็จะแบบ60เซนอย่างเงี้ยเราปลูกทิ้งไว้แล้วพอมาดูผลผลิตอย่างเงี้ยมีแม่ค้ามาเจอพอดีแม่ค้ามาซื้อต้นไม้ที่สวน เขามาเจอขิงแดงที่เราปลูกไว้เนี่ยเขาก็เลยบอกว่ามันมีราคาแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดนะ
อืม
ค่ะก็เลยได้เข้าสู่วงการนี้มาโดยปริยายไปเลย
<chuckles> ครับ แล้ว ที่พรเทพพันธุ์ไม้ครับตอนนี้ครับปลูกขิงแดงครับมีวิธีการปลูกยังไงบ้างครับมีดินปลูกระยะปลูกการให้น้ำให้ใส่ปุ๋ยยังไงบ้างครับช่วยอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังหน่อยครับ
อ๋อ การปลูกใช่ไหมแล้วก็ดึงแตกหน่อมาเหมือนกับที่เราไปดึงข่าตะไคร้อย่างเงี้ยแล้วก็ แต่เราจะต้องจับหน่อมันให้มันสวยเวลาลงปลูกมันจะได้แตกหน่อขึ้นมาเป็นลักษณะ เป็นลักษณะกอที่สวยการปลูกก็ปลูกได้ในดินทั่วไปแต่ว่าขิงแดงไม่ชอบแดดเลย100%เพราะว่าเป็นไม้ที่ ลักษณะของขิงแดงคือเป็นไม้ที่ชอบร่มเงา อยู่ใต้ร่มต้นไม้ใหญ่ไม่ชอบแดด100%อยู่แดดไม่ได้ทนแดดไม่ได้ ค่ะ
อ๋อ
เป็นไม้ใช้จัดสวนอยู่ในร่มเงาแล้วก็ การปลูกเนี่ยปลูกได้อยู่ในร่มต้นไม้ในกระถางปลูกได้หมดค่ะ ดินก็อยู่ในดิน อยู่ในได้ในทุกดินค่ะ ดินร่วนดินร่วนดินทรายเนี่ยอยู่ได้ค่ะ
อืม ครับ
การปลูก การปลูกก็ หนึ่งหลุม ห่างกัน60เซน ค่ะจะปลูกหนึ่งกอถึงจะออกมาสวยงามมันจะไม่เบียดกันก็จะได้เป็นกอกอ แล้วก็ปลูกเนี้ยขยายขยายไปให้เต็มแปลงเลยค่ะ
อืม แล้วการให้น้ำให้ปุ๋ยเขาเนี่ยครับพี่
อ๋อการให้น้ำก็รดน้ำได้ เช้าเย็นแล้วก็รดได้ทุกวันถ้าดินแห้งก็รดได้ทุกวัน ถ้าดินชุ่มอยู่แล้วก็2-3วันให้น้ำครั้งหนึ่งได้ค่ะ ระยะเวลาให้ปุ๋ยหลังจากที่ลงดินปลูกไปแล้ว2 อาทิตย์ก็ ใส่ปุ๋ยได้ค่ะปุ๋ยจะเป็นปุ๋ยที่ใช้ เราจะเน้นเป็นปุ๋ยคอกเป็นปุ๋ยขี้วัวค่ะ แล้วก็ปุ๋ยเม็ดก็จะเป็นปุ๋ยสูตรที่เราใช้อยู่ค่ะ
อ๋อ ครับผม อืม
แล้วก็จะมีปุ๋ยที่ให้เป็นปุ๋ยทางใบเป็นปุ๋ยน้ำเราจะฉีดพ่นให้ทางใบค่ะ
ครับ
ให้น้ำตอนเช้าจะเป็นปุ๋ยน้ำชีวภาพ ฉีดให้ทางใบระยะเวลาที่ฉีดได้ก็คือตั้งแต่ตี 5ถึง9 โมงเช้าค่ะเพราะว่าปากใบจะเปิด ในเวลานี้ค่ะจะรับปุ๋ยได้เต็มที่ค่ะ
อ๋อ
นี่แหละคือเทคนิคที่เราใช้ให้ปุ๋ยน้ำนะ
ครับ
ค่ะ ระยะเวลาในการเจริญเติบโตอยู่ที่6 เดือนก็สามารถ ซื้อขายได้6 เดือนถึง1 ปีเนี่ยก็คือซื้อสามารถขุดขายได้แล้วจะมีแม่ค้ามาซื้อเองที่สวนเลยค่ะ
อ๋อ6 เดือนถึง1 ปีนี่คือเราขุดหน่อมันเหรอครับพี่ในการขาย
ใช่ ขุดเป็นกอเลยค่ะเราจะปลูกหลุม
ขุดเป็นกอเลย
กอเป็นกอเลย ก็ ที่เราปลูกไว้เราลงไปเราลงเบี้ยไปใช่ไหมมันก็จะแตกหน่อแตกหน่อขึ้นกอหนึ่งมันจะได้ประมาณ6
ครับ
ถึง 7 8 ลำ
อืม
7-8 ลำเนี่ยกำลังสวยเลยค่ะแล้วแม่ค้าเขาก็จะซื้อประมาณนี้แหละค่ะกำลังสวยเลย
อืม
ใช่ค่ะเวลามัดแล้วมันจะเป็นพุ่มเป็นกอขึ้นมาสวยอ่ะเหมือนเรามัด เหมือนละนึกภาพตามถ้าเรามัดรวบต้นตะไคร้อ่ะมันก็จะเป็นพุ่มๆอย่างนั้นขึ้นมาค่ะ
ครับ อ๋อ
ใช่
เราปลูกไปนานขนาดไหนครับพี่ ดอกมันถึงจะออกมาฮะ
ประมาณปีกว่าๆดอกถึงจะออกค่ะเพราะว่าถ้าดอกยังไม่ออกมันก็จะมีแต่ใบแต่ไม้พวกนี้เขาจะเรียกว่าเป็นไม้ใบ ดอกมันก็จะนานหน่อยกว่าจะได้เห็นแต่ถ้าออกแล้วก็จะออกตลอดดอกอ่ะ
อืม
จะมีให้เห็นอยู่เรื่อย
ครับในตอนที่พี่ลีอะครับ ดูแลระหว่างเลี้ยงดูครับเคยประสบปัญหาเรื่องโรคหรือว่าแมลงรบกวนไหมครับแล้วมีวิธีการแก้ไขปัญหายังไงครับ
ๆ ส่วนมากจะเป็นเชื้อราค่ะเพราะว่ามันเป็นไม้ใบเนาะลักษณะของไม้ใบเนี่ยมันก็จะมีการที่รบกวนจากเชื้อรา เชื้อรามันจะรบกวนง่ายเพราะว่าใบมันจะค่อนข้างอ่อนแอเนาะมันเป็นไม้ใบ ก็ จะมียาฉีดเป็นยาเชื้อราที่เราจะฉีดไปพร้อมกับปุ๋ยน้ำที่เราบอกว่าเป็นปุ๋ยชีวภาพที่ฉีดตอนเช้าเนี่ยเราจะฉีดไปพร้อมกันเราจะผสมฉีดไปพร้อมกันในตอนเช้า ทั้งยาเชื้อราแล้วก็ยา กำจัดหนอน ค่ะส่วนมากจะเป็นหนอนที่มันจะมาเจาะกินที่ลำต้นทำให้ลำต้นของเราอะเสียหายค่ะ
อืม
ใช่
ส่วนใหญ่จะ
ลำต้นจะเหี่ยวแล้วก็เสียหายไปเลย
ครับ อ๋อ คุณผู้ฟังครับเรามาพักฟังสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนแล้วมาพูดคุยกันต่อในช่วงต่อไปกับ FarmerSpace Podcast เพราะเกษตรกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคน
สวัสดีค่ะหัวหน้า
มีออเดอร์จากลูกค้ารายใหญ่สั่งของมาลูกค้าอยากได้สตรอเบอรี่50 ตัน GAP ยังไงรบกวนคุณจัดการออเดอร์นี้ให้ผมด้วยนะ
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะไล่คุณสมศักดิ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พอดีอยากจะสั่งสตรอเบอรี่50 ตัน ไม่ทราบว่าคุณพี่จะจัดหาให้ได้ไหมคะ
ช่วงนี้สตรอเบอรี่หมดนะครับ เอาเป็นตะขบไปก่อนได้ไหมครับ
สวัสดีค่ะคุณพี่
ไม่มีเลยครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พอดีทางเราอยากจะสั่ง
หมด ไม่มีเลยจ้า
หมดเลยครับ หมดครับ
หาไม่ได้เลยช่วงนี้ บ่มีเลยจ้า
ยามนี้เก็บเกี่ยวไปทันพื้
หมดทุกผลไม้เลยเจ้า ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่คุณเรียก
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาในการจัดหาผลผลิตทางการเกษตรแล้วก็ ลองให้เราช่วยสิ ด้วย Cropper ระบบจัดหาผลผลิตทางการเกษตร ที่ช่วยให้คุณวางแผนการจัดซื้อ รวมถึงสำรวจราคาผลผลิตจากเกษตรกรทั่วประเทศได้อย่างสะดวกและมีประสิทธิภาพ ติดต่อให้เราช่วยจัดหาได้เลย โทร 093-317-1414 ย้ำ 093-317-1414 เรื่องจัดหาผลผลิตไว้ใจเรา
ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ FarmerSpace Podcast ในช่วงครึ่งหลังนี้นะครับ เรื่องการตลาดครับพี่ปัจจุบันครับ
การตลาด
ครับผม
ปัจจุบันถ้าแม่ค้ามาซื้อเอง ถ้าแม่ค้ามาซื้อเอง ที่สวนของเราแม่ค้าเขาจะมาซื้อมามัดมาทำการมัดเองขุดเอง ก็จะอยู่ที่กอละ70 บาทค่ะ
อืม
ความสูงในการที่จะมาขุดเนี่ยก็คือสูงตั้งแต่80 เซนขึ้นไปค่ะ
ประมาณ80เซนขึ้นไปก็คือ
ใช่
แม่ค้าเขามาจัดการอะไรทุกอย่างเองเรามีแค่หน้าที่ปลูกอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะมีหน้าที่ปลูกอย่างเดียวแม่ค้าก็จะเข้ามาดูว่ามันได้สเปคเขาไหมในความสูงเท่านี้ในขนาดกอเท่านี้
ครับ
ก็ถ้าได้สเปคเขาคือเขาก็จะจัดการซื้อขายเองเลยเรามีหน้าที่นับอย่างเดียวว่าคืออีกจำนวนเท่าไหร่เท่าไหร่
อืม
ถ้าเราทำขายเองใส่ถุงขายเอง อาจจะมีการแพ็คใส่ถุงดำขายเองตั้งวางขายที่หน้าร้านก็จะอยู่ที่กอละ150 บาทค่ะ
อันนี้ในกรณีถ้าของ พี่ทำขายเองที่พรเทพพันไม้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม ปัจจุบันมีช่องทางการขายที่ไหนบ้างครับพี่ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ฮะ
ถ้าออฟไลน์ก็คือจะมีหน้าร้านของเป็นหน้าร้านของเราเองก็จะมีหน้าร้านอยู่ที่ตลาดต้นไม้บ้านดงบังจังหวัดปราจีนบุรีค่ะนี่จะมีหน้าร้านขาย
ครับ
ถ้าออฟไลน์ก็จะเป็นในเพจของสวนพรเทพค่ะ
อืมถ้าเป็นออนไลน์จะเป็นแฟนเพจใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะจะเป็นในเพจของร้าน
อืม แล้วในเรื่องของการขนส่งครับเป็นขนส่งแบบไหนครับพี่ถ้ามี คนสั่งออนไลน์เนี่ยครับ
ถ้าเป็นออนไลน์ใช่ไหมคะเราจะแนะนำให้เป็นต้นเล็กที่เป็นเบี้ยพันธุ์ค่ะเราทำเบี้ยพันธุ์ขาย ใส่ถุง ความสูงประมาณ30เซนในหนึ่งถุงจะมี3ต้นที่สมบูรณ์ที่ติดดีแล้วสามารถส่ง ผ่านทางเคอรี่ไปรษณีย์หรือว่าบริษัทขนส่งต่างๆได้ค่ะที่เคยส่งมาก็จะส่งผ่านไปรษณีย์ ค่ะส่งไปรษณีย์
อืม ครับ
ใช่
ถ้ามีคนที่สนใจอยากจะลองปลูกขิงแดงดูบ้างเนี่ยครับสำหรับพี่ลีครับจะมีคำแนะนำอย่างไรสำหรับมือใหม่ที่อยากลองหัดปลูกดูบ้างครับ
สำหรับมือใหม่ใช่ไหมคะก็ ถ้าอยากปลูกไว้ดูไว้ชมไว้เป็นอาชีพก็ได้ค่ะก็มันจะต้องมีพื้นที่ให้เขาก็คือว่า ต้องปลูกในที่ร่มถ้าให้แนะนำเลยอ่ะปลูกในที่ร่ม ใน
อืม
ที่ร่มเงาเลยห้ามแบบเป็นไปได้ก็คืออย่าโดนแดดเยอะอ่ะเพราะเขาไม่ชอบแดด
ครับ
ค่ะ ทำรายได้ได้ถ้าแบบว่าถ้าปลูกในจำนวนมากๆค่ะ
ครับ อ๋อถือว่าเป็นอาชีพเสริมอีกอย่างหนึ่งได้เลยไหมครับสำหรับการปลูกขิงแดงเนี่ยครับ
ได้ค่ะเป็นอาชีพเสริมได้เลยเพราะว่ามันลดต้นทุนตรงที่เราไม่ต้องไปซื้อเบี้ยพันธุ์ใหม่ ในเมื่อเรามีต้นพันธุ์อยู่แล้วเราก็สามารถเอาต้นเบี้ยเนี่ยจากต้นพันธุ์ที่เรามีอยู่แล้วได้ถ้าเราดึงมาปลูกได้เลยอ่ะ
อ๋อ
ขยายพันธุ์ง่าย
ครับผมสำหรับตัวพี่ลีเองครับพี่ลีคิดว่า อนาคตของตลาดขิงแดงจะเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็ยังคงเป็นที่ต้องการของตลาดอยู่เพราะว่ามีนักจัดสวนเพิ่มมากขึ้นในทุกๆวันแล้วก็มีการแข่งขันเพิ่มมากขึ้นมันจะเป็นไม้ตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่งเพราะว่าดอกเขาจะมีความคงทนสวยงาม แล้วยิ่งถ้ามันเป็นกอใหญ่ๆแล้วอ่ะกอใหญ่ๆแน่นๆลำมันจะใหญ่มันจะแก่มากแล้วนะมันก็จะสามารถสู้แดดได้ในระดับหนึ่งค่ะแต่ว่าจะให้แดด100%เลยไม่ได้ ก็ยังเป็นที่ต้องการของตลาดอยู่
อืม
เพราะว่าการมีบ้านจัดสรรเพิ่มมากขึ้นแล้วก็คนมีอาชีพคนอยากมีอาชีพเสริมมากขึ้นมันก็มีอะค่ะ
ครับผม สำหรับ พรเทพพันไม้เนี่ยครับพี่ลีจะขยายธุรกิจนี้ไปในทิศทางไหนบ้างครับ
ตอนนี้ก็มีคิดว่ากำลังจะขยายสวนขึ้น จะปลูกเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าแม่ค้าต้องการมากขึ้นเราจะขยายแล้วก็เราก็จะ
อืม
ทำต้นเบี้ยพันธุ์ขายด้วยค่ะมันก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถลูกค้าทางไกลๆเลยเนี่ยสามารถซื้อเราได้เพราะว่าถ้าเอาต้นใหญ่ไปเลยอย่างเงี้ยมันจะลำบากในการขนส่งไงเราก็เลยหาตัวเลือกให้ลูกค้าว่าเราจะทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ยได้มีโอกาสได้ปลูกขิงแดงเราก็เลยทำต้นพันธุ์เล็กๆเพื่อที่จะส่งให้ลูกค้าได้สะดวกโดยที่ไม่ต้องส่งต้นใหญ่ไปเพราะว่าส่งต้นเล็กไปก็สามารถหาที่ปลูกที่มันมีพื้นที่จำกัดอะสามารถปลูกได้อะค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยครับอยากให้พี่ลีครับฝากช่องทางการติดต่อของ พรเทพพันไม้นะครับ ว่ามีช่องทางไหนบ้างเผื่อมีคุณผู้ฟังท่านใดครับ สนใจอยากจะเข้าไปสอบถามหรือว่าเยี่ยมชมที่หน้าสวนครับ
ค่ะสำหรับสวนพรเทพพันไม้ตั้งอยู่ที่ บ้านเลขที่ 4 หมู่ 10 ตำบลเนินหอม อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ มีหน้าเพจชื่อสวนพรเทพบายตีลี นะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ แล้วก็สอบถามได้ที่เบอร์ 0656262498 ค่ะ ยินดีให้คำแนะนำ ค่ะ
ครับผม ครับคุณผู้ฟัง วันนี้นะครับ
ค่ะ
พวกเราก็ได้รับความรู้มากมายเกี่ยวกับการปลูกขิงแดงนะครับ การดูแลระหว่างปลูก จนกระทั่งขายให้กับผู้บริโภคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับครั้งนี้ครับ ขอขอบคุณพี่ลีจากสวนพรเทพพันไม้จังหวัดปราจีนบุรีมากนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ฟังคนไหนสนใจหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางที่คุณผู้ฟังกำลังรับชมอยู่ได้เลยนะครับ หรือหากใครสนใจหาซื้อผลผลิตทางการเกษตร จากฟาร์มเกษตรกร ก็สามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์ 093-317-1414 แล้วพบกันใหม่กับ FarmerSpace Podcast ใน EP ถัดไปเร็วๆนี้ เพราะเกษตรกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคน สวัสดีครับ